สวัสดีจ้าพี่น้องบรรยากาศฟ้าครึ้มเทิงครึ้มเทิงแดดจ้าพี่น้อง มาหดสวนลิ้นจี่ลำไยบักม่วงทุเรียนจ้าหกส้มโอมะขามหวาน บักเงาะจ้ากล้วย มะละมุดจ้า มีบักหลายอย่างจ้า อันนี้ก็สวนลิ้นจี่จ้าพี่น้อง ที่ตอนให้ลูกค้าล่ะค่ะเป็นแม่พันธุ์จ้า คือสวนเกษตรหมู่พอเพียงคือสวนสุราเช่าแก้วกลางค่ะ บรรยากาศ ต้นงามเลยจ้ะพี่น้องต้นลิ้นจี่แม่พันธุ์จ้า ตอนเอาเด้อพี่น้องบ่ได้บอนเอาเด้อค่ะ สวนเกษตรหมู่พอเพียงตอนลิ้นจี่เนาะพ่อหนึ่งเอาจ้าบ่ได้บอนเด้อค่ะพร้อมปลูกแล้วค่ะพร้อมออกดอกปีใหม่แล้วค่ะ สนใจก็ทักมาเด้อจ้าเด้อโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า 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 สาม แปด จ้า มีกิ่งพันธุ์ต้นละพันห้าร้อยบาทสามพันห้าจ้า สนใจก็ทักมาให้โทรมาเลยเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะเบิ่งบรรยากาศจ้ะ